สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับใช้งานสว่างดีไหมนะครับ ราคานะครับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม ในกล่องนะครับก็จะมีรีโมทนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นชุดสายไฟนะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น จุ๊บแบบกันน้ำนะครับตัวนี้นะครับ มีฐานรีโมทแถมมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสองก้อนนะครับพร้อมกับน็อตสกรูฟุกต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวโคมไฟนะครับขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ กันน้ำนะครับระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น กระจกนะครับคล้ายๆกระจก ในกล่องนะครับก็จะบอก ส่วนประกอบต่างๆนะครับในส่วนของคู่มือนะครับวิธีการประกอบ แบบเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขายึดนะครับกับโคมไฟนะครับตัวชุด ไฟตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลองต่อดูกันนะครับว่ามันจะมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ลองเทสดูก่อน ตัวนี้นะครับเป็นโหมด auto นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมถ่ายทำในบ้านนะครับ ไม่ได้เจอกับแสงแดดนะครับ ไฟก็จะติดสว่างทันทีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับความสว่าง ความสว่างนะครับ เดี๋ยวจะดูกันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับ กับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม แต่ผมลอง test ดูแล้วมันก็โอเคนะครับ กับราคาแค่นี้นะครับ ส่วนความสว่างนะครับกลางคืนนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของรีโมทนะครับท่านผู้ชมสามารถตั้งได้นะครับว่าให้เปิดกี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากพระอาทิตย์ตก นะครับ สามารถตั้งได้สามชั่วโมงห้าชั่วโมง และก็แปดชั่วโมงนะครับ สามารถปรับ ความสว่างของหลอด แอล อี ดี ได้นะครับ สว่างน้อยสว่างมากนะครับ สามารถปรับเพิ่มได้นะครับท่านผู้ชม มีปุ่ม on off นะครับ หรือจะตั้งเป็น auto นะครับท่านผู้ชม auto นะครับก็คือ มืดปุ๊บนะครับ ก็จะสว่างปั๊บนะครับท่านผู้ชม สว่างจนใกล้จะถึงเช้านะครับท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับแสงแดดในแต่ละวันนะครับ ถ้าแดดแบตเตอรี่ชาร์จไม่เต็มนะครับ ไฟก็จะหรี่นะครับ แล้วก็ดับไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าแดดดีๆนะครับ สว่างยันเช้าแน่นอนนะครับ ถึงตอนเช้านะครับเขาก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีแสงแดดนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงตอนกลางคืนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับชุดโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับกันน้ำนะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับท่านผู้ชมผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับถ้าสั่งช่วงโปรโมชั่นนะครับราคาไม่ถึงร้อยแน่นอนนะครับถ้าอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมคุ้มค่าคุ้มราคาก็ต้องชุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ